สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้ว ผมเสี่ยบอลพาลุยครับ มื้อนี้ก็มาดูควายครับ พาลุงมาซื้อควาย ควายน้อยควายใหญ่ เดี๋ยวจะได้ส่ำใด เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ นี่ครับ ท่ามกลางสายฝน พาลุงมาหาเลือกซื้อควายครับ แม่ลูก มีเบิดซุแนวครับ พายุเข้าพอดีครับ มื้อนี้วันที่ 21 กรมอุตุ ตามกรมอุตุ
ลุงหำบ้านทบครับ ลุงหำบ้านทบ มารับเอางานเมื่อบ้านนะครับ
นะครับ ผมสิขอถ่ายไกลๆ เด้อ เพราะว่าผมใส่รองเท้าแตะมา มันจืด มันย่างบ่ได้นะ เพราะว่ามันมีน้ำขังนะครับ
20,000 กว่าอยู่ดอกนี่ละ
นี่ก็โคมแม่ลูกครับ นี่นะ พ่อค้าคนซื้อก็ได้ครับ นี่ครับมา ได้ตัวหนึ่ง ได้ตัวเล็ก <laughs> น่ารักมากเลยครับ มูลค่า 17,000 ครับ ควายตัวเล็ก น่ารักมากครับ เอาไปเลี้ยงไว้ นี่ครับ พ่อใหญ่ก็ได้ควายแล้วเด้อ ก็เอาขึ้นรถได้สองตัวครับ ส่วนอ้ายผมก็ได้งัว นี่นะครับ งัว นี่นะครับ อันนี้ก็ได้สองตัว ลุงก็ได้สองตัว เพราะว่าเพิ่นบ่เลี้ยงงัวนะ เพิ่นเลี้ยงควายนะครับ อันนี้ผมก็แก่เพิ่นนะครับ ครับ ส่วนนี้จั่งพ้อกันใหม่ครับ นี่ครับผม เฮาก็ได้ควายแล้วเนาะ เดี๋ยว ส่วนคลิปนี้ผมขอจบไว้แค่นี้นะครับผม เพราะว่าผมจะเอาควายขึ้นรถก่อนนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ